สวดลักขี4 ปีมรณกาลหลวงพ่อวันที่2
ที่ 21 ธันวาคม 2567 เป็นวันสวดลักขี วันที่ 2 นะครับ
การสวดลักขีจะหยุดเป็นช่วงๆสลับกับการฟังธรรม มีพระคุณเจ้าแล้วก็มีผู้ทรงคุณวุฒิมาเล่าเรื่องราวในอดีตให้ได้รับฟัง ส่วนที่สาขาเราก็มีทั้งที่อยู่ประจำแล้วก็ไปกลับสลับกันครับ ช่วงนี้เป็นบ่ายของวันเสาร์ที่ 21 พิธีเจริญพระพุทธมนต์ทักษิณานุปทานถวายเป็นอาจริยบูชา โดยพระเถรานุเถระฝ่ายวิปัสสนาธุระ 130 รูปทั่วประเทศ
ร่วมกันสวดลักขีพร้อมกับวัดศรีรัตนธรรมาราม
วันที่ 3 เริ่มต้นจากการใส่บาตร
ที่ 22 ธันวาคมเตรียมไปใส่บาตรกันนะครับ
เพื่อถวายเป็นอาจริยบูชาครบรอบ 4 ปีมรณกาลเจ้าพระคุณสมเด็จพระญาณวชิโรดม
สวัสดีครับสวัสดีครับ
พระอาจารย์หลวงพ่อวิริยังค์สุรินทโร
เราก็เตรียมตัวไปใส่บาตรกัน ใส่บาตรที่อุโบสถกันนะครับ ระหว่างนี้เนี่ยจะผ่านที่กุฏิหลวงพ่อด้วย ท่านกำลังกวาดวัดอยู่นะเมื่อกี้เนี่ย ใช่ใช่
หลวงพ่อท่านพระครูธรรมานุจารีเจ้าอาวาสวัดเขาเต่าหัวหิน
ไปไหว้หลวงพ่อไป
ท่านเล่าให้ฟังว่าท่านเพิ่งเดินทางกลับมา จากการไปเจริญพระพุทธมนต์ที่วัดศรีรัตนธรรมาราม ในการบำเพ็ญกุศลทักษิณานุปทานครบ 4 ปีมรณกาล ท่านเจ้าพระคุณสมเด็จพระญาณวชิโรดม พร้อมด้วยพระเถระฝ่ายวิปัสสนาธุระ 130 รูป นับแต่ปีพ.ศ. 2553 เป็นต้นมา ที่สถาบันพลังจิตตานุภาพ สาขา 18 หัวหิน ได้มาตั้งที่วัดเขาเต่า หลวงพ่อพระครูธรรมานุจารีก็รับกิจนิมนต์ ไปร่วมงานกับทางวัดธรรมมงคลเสมอมา
ผมอยู่กับท่านพระอาจารย์บริบูรณ์สติสัมปันโน ซึ่งท่านเป็นครูสมาธิรุ่นที่ 28 พอนั่นท่านก็บวชนะครับ ปีนี้เป็นพรรษาที่
8 แล้ว
8 แล้วนะครับ ท่านก็เรียนจบหลักสูตรครูสมาธิเสร็จก็ไปเรียนต่ออีกที่มหาจุฬาเนาะ
ครับ
ตอนนี้กำลังทำปริญญาเอก
ครับ
เป็นด็อกเตอร์สาขาอะไรนะครับ
วิปัสสนา
วิปัสสนาโอ้โหอนุโมทนาสาธุครับ วันนี้ท่านเมตตามารับบาตรที่นี่ด้วยนะครับ ใส่บาตรในช่วงเช้าโดยมีท่านพระครูธรรมานุจารีนะครับ นำพระคุณเจ้าจากวัดเขาเต่า แล้วก็ท่านพระครูสังฆกิจนะครับหรือครูบาโอ ท่านก็มาให้ข้อมูลในการที่จะจัดงานวันอายุวัฒนมงคล7 รอบ ถวายท่านพระครูธรรมานุจารี ในวันที่ 4 มกราคม 2568 ครับ เป็นบรรยากาศในพิธีสวดลักขี 4 ปีมรณกาลนะครับช่วงเช้าเราก็มาใส่บาตรถวายเป็น อาจริยบูชาแด่ท่านเจ้าพระคุณสมเด็จพระญาณวชิโรดมหลวงพ่อวิริยังค์ สิรินธโรคุณแม่มีความสุขนอนหลับดีไหมเมื่อคืน โอ้สาธุสาธุ
ป้าไม่ได้หลับที่นี่
เหรออ๋อ <laughs>
หลับที่บ้าน
สัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสตุมาเตภวะวันตรายโยสุขีติคายุโกภวะ อาภิวาทนาสีลิสานิจังวุฒาปจายโน จาตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังภารัง
สาธุ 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 อนุโมทามิ